สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับกลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Marketing ในวิดีโอ EP ที่ 36 แล้วนะครับมาในวิดีโอ EP นี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนเนาะที่ทำอาชีพพวกเซลล์ขายรถ หรืออยู่ในบริษัทใหญ่ๆที่เน้นขายบริการแล้วมีคู่แข่งที่ขายบริการเหมือนๆกันเนี่ยนะครับก็มาถามผมว่าคุณณัฐวุฒิครับผมจะเซตกลุ่มเป้าหมายยังไงดีผมอยากจะได้กลุ่มลูกค้าของคู่แข่ง แต่ไม่ได้อยากได้ตัวคู่แข่งนะอยากจะได้กลุ่มลูกค้าผมก็เลย มีไอเดียนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะครับในวิดีโอบทเรียนนี้ว่าจะเซตกลุ่มเป้าหมายยังไงถึงจะสามารถดึงลูกค้าคู่แข่งได้ นะครับก็เป็นไอเดียตอนที่ไปสอนให้กับบริษัทรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงสนามจริงกันได้เลยครับ เบื้องต้นเนี่ยมาที่ตัวจัดการโฆษณาก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆบางท่านนะครับที่ตัวจัดการโฆษณาเนี่ยเริ่มอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วของผมนี่ยังไม่อัปเดตให้นะครับก็ในอนาคตเนี่ยมันจะตัดพวกวัตถุประสงค์นะครับทิ้งลงไปเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย ผมจะให้ดูเกี่ยวกับสิ่งที่มันจะอัปเดตขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้คือ6วัตถุประสงค์เนาะที่เดี๋ยวจะมีนะครับในอนาคตแล้วก็ยุบบางวัตถุประสงค์ไปรวมในวัตถุประสงค์หลักๆเช่นต่อไปเนี่ย ad แบบข้อความจะไม่ได้มีวัตถุประสงค์แยกเนาะเวลาจะยิงข้อความต้องไปเลือกยิงการมีส่วนร่วม เราเลือกการสนทนา แล้วก็ในอนาคตนะครับอันนี้คือหน้าตาเนาะ บางวัตถุประสงค์ก็จะถูกตัดหายไปบางอย่างก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆบางคนที่เริ่มเปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วแต่โดยหลักๆแล้วการลงโฆษณาเซตทุกอย่างข้างในยังคงเหมือนเดิมครับแต่ว่าตัววัตถุประสงค์ที่ให้เลือกข้างนอกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะเดี๋ยวรอถ้าเกิดว่ามันอัปเดตแล้วเนี่ยตัวจัดการโฆษณาของผมได้ใช้ของใหม่แล้วนะครับอันนี้ของผมเนี่ยลองตั้งเป็นของใหม่แล้วมันยังไม่ตั้งให้นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นของใหม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปนะครับสอนให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนฟรีกันแล้วกันถ้าเกิดว่าคนกดไลค์คลิปนี้เยอะขอบคุณคลิปนี้เยอะนะครับเดี๋ยวจะทำให้เรียนกันแล้วกันเนาะ อ่ะคราวนี้กลับมาเรื่องของเรานะครับก็วันก่อนเนี่ยมีโอกาสได้ไปสอนนะครับโชว์รูมรถยนต์นะยี่ห้อหนึ่ง เขาก็ถามผมว่าคุณณัฐวุฒิครับผมมาอยากได้กลุ่มลูกค้าของคู่แข่งมันควรจะเซตกลุ่มเป้าหมายประมาณไหนดี อันนี้ผมลองกดสร้าง ad แบบข้อความขึ้นมานะครับเปิด CBO อะไรทุกอย่างเหมือนปกติเลยแต่เดี๋ยวเราจะไปลองเซตกลุ่มเป้าหมายดูจะให้เป็นไอเดียแล้วกันท่านจะเซตตามผมก็ได้นะครับท่านจะเซตตามผมก็ได้ หลักๆแล้วเนี่ยตรงทำเลที่ตั้งนะครับเดี๋ยวเราไล่กันตั้งแต่ทำเลที่ตั้งเลยแล้วกันเนาะทำเลที่ตั้งเนี่ยผมจะเลือกเป็นคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับผมจะไม่เลือกอันที่หนึ่งอย่างน้อยผมอยากได้คนที่อยู่ในบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่ผมเลือกเอาไว้ ถัดมานะครับผมจะเลือกเป็นจังหวัดเช่นถ้าสมมติว่าผมอยู่กรุงเทพนะครับ กรุงเทพ ผมก็จะเลือกไปเลยว่า ตรงนี้คือกรุงเทพเนาะแล้วผมอยู่โซนไหนของกรุงเทพนะครับ ผมอยู่โซนไหนของกรุงเทพถ้าสมมุติว่าผมอยู่โซน เอาไหนดี โซนไหนดีโซนไหนดีเอาโซนรอบๆแล้วกันเนาะสมมุติว่าเอาอยู่กรุงเทพสัก10-20 กิโลนะครับแล้วก็ผมเลือกเอาโซนรอบๆของอำเภอที่ผมต้องการแล้วกัน สมมุติว่า โชว์รูมผมอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับผมก็ปักหมุดไว้เลย ผมอยากจะยิงให้คนที่อยู่ในอำเภอนี้เห็นโฆษณาผมจะเลือกปักแบบนี้นะครับ เนี่ยอยู่โซนนี้ผมอยู่โซนโชว์รูมผมอยู่โซนสุวรรณภูมิบางปูอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายิงกระจายไปเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะได้คนที่แบบอยู่ไกลซึ่งแน่นอนครับเวลาคนจะซื้อรถหรือซื้อของอสังหาอะไรเงี้ยเขาก็จะดูใกล้ๆบ้านเขาเพราะฉะนั้นไอ้ตรงการปักหมุดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทริคนะครับแล้วก็เลือกกิโลให้ดีแล้วกัน ถัดลงมาช่วงอายุนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันยิงได้แค่ช่วงอายุเนี่ยตอนนี้สูงสุดก็คือได้20นะครับต่ำกว่านั้นก็จะไม่สามารถใส่ความสนใจได้เนาะ ผมก็เลือกประมาณนี้แล้วกันเนาะจุดไคลแม็กซ์จริงๆอยู่ตรงนี้ครับ สมมุตินะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้า นะครับสิ่งแรกที่คุณสามารถใส่ลงไปได้คือคุณสามารถใส่พวกยี่ห้อรถนะครับของคู่แข่งได้Honda อะไรเงี้ย Honda Jazz Honda CRV คือที่ผมบอกว่าทริคเนี้ยมันใช้ได้กับเฉพาะพวกรถยนต์หรือพวกค่ายมือถือนะครับเพราะว่าความสนใจพวกนี้มันมีให้เลือกอย่าง Mazda Nissan Toyota Mitsu Isuzu นะครับ รถปิกอัพ Ford Ranger Mitsu Titan นะครับพวกนี้เราเลือกได้ครับเราเลือกได้ ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้ายี่ห้ออื่นเนี่ยมันไม่มีความสนใจที่เป็นแบบแบรนด์ใหญ่ๆไง กับอีกแบบหนึ่งนะครับที่วันก่อนผมก็ไปสอนของบริษัท AIS เนาะเราก็สามารถใส่พวก True ได้มันก็จะมีอยู่นะครับในความสนใจTrue Vision True Corporation นะครับเราอยากจะขายอินเทอร์เน็ตไปแข่งกับเขา เราสามารถเลือกพวกนี้ได้ Total Asset นะครับ อันเนี้ยเลือกได้ตอนเนี้ยที่ผมให้เป็นทริคนะครับคือการเลือกแบรนด์ของคู่แข่งเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยเขามีความสนใจในแบรนด์ของคู่แข่งเขาจะเห็นโฆษณาของเราด้วยแต่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ครับ จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ครับจุดไคลแม็กซ์คือเราจะต้องมาเลือกนะครับคนที่ เขาเรียกว่าไม่รวมครับ ไม่รวมผู้ที่ดูแลเพจ เพื่อคัดกรองนะครับ เพื่อคัดกรองอะไรครับคัดกรองเจ้าของเพจที่ขายของคล้ายๆกับเรา เราต้องดูก่อนนะว่ามีผู้ที่ดูแลเพจเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เช่นผู้ที่ดูแลเพจเกี่ยวกับชุมชนและสโมสรเพจเกี่ยวกับการขายปลีกเพจเกี่ยวกับอาหาร ผู้ดูแลเพจธุรกิจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องไปดูก่อนว่าตอนเราสร้างเพจอย่างสมมติว่าเราเป็นเซลล์เนาะเราเป็นเจ้าของเพจเนี่ยเราตั้งเพจเราเป็นอะไรเช่นถ้าเกิดเราตั้งเพจเราว่าเราเป็นเพจธุรกิจ นะครับเราสามารถเลือกไม่รวมเพจธุรกิจได้นะครับ เช่น ใส่ความสนใจเนี่ยเป็นแบรนด์รถยนต์ยี่ห้ออื่นแล้วเลือกไม่รวมผู้ที่ดูแลเพจธุรกิจ ข้อดีก็คือเราอาจจะไม่เจอเซลล์คนอื่นแต่เราจะได้ลูกค้าของเซลล์คนนั้น นึกภาพออกไหมครับอันนี้ก็เป็นการกรองเนาะเพื่อไม่ให้คู่แข่งเนี่ยเห็นเรา แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราไปใส่เป็นผู้ดูแลเพจเฉยๆเนี่ยมันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงไงตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเราก็อาจจะเป็นเจ้าของแฟนเพจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเดาทางให้ถูกว่าลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของเพจไหมหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นวัยทำงานที่ไม่ได้เป็นเจ้าของเพจเราต้องการใครนะครับเราก็เอาตรงเนี้ยคัดกรองเขาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเลือกเป็นผู้ดูแลเพจ แล้วก็เลือกเป็นหมวดหมู่เอาว่าเป็นเพจอะไรเพจกีฬาเพจร้านอาหารนะครับผู้ดูแลเพจธุรกิจการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นต้นเพื่อกรองนะครับเพื่อกรองไม่ให้เราเจอคนที่เป็นเซลล์เหมือนกับเรามาเห็นโฆษณาของเรานะครับ แล้วอีกกรองหนึ่งนะอีกกรองหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะต้องทำให้เป็นเลยก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างครับตรงการเชื่อมต่อเนี่ย ให้เราเลือกเป็น ไม่รวมคนที่ถูกใจเพจของเราครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของแฟนเพจเป็นเซลล์ขายรถสมมติขายยี่ห้อโตโยต้าแล้วกันเราเลือกไปเลยว่าไม่รวมคนที่เคยกดติดตามนะครับหรือว่ากดไลค์แฟนเพจเราเราก็จะได้คนที่มีความสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ยี่ห้ออื่นด้วยยี่ห้อเราด้วยแล้วก็จะไม่เจอคนที่เป็นผู้ดูแลเพจธุรกิจนะครับและก็จะไม่ใช่คนที่เคยมากดไลค์ให้เพจเรา เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆแถมอาจจะได้ไปล้วงเอาลูกค้าของคู่แข่งเนี่ย มาให้เราด้วยนะครับอันนี้คือวิธีการเซตกลุ่มเป้าหมายเพื่อล้วงเอากลุ่มลูกค้าคู่แข่งแถมคัดกรองคนที่เป็นเซลล์ไม่ให้เห็นมันเห็นโฆษณาเราด้วยเพราะว่าเรากรองไปเลยว่าเราไม่เอาผู้ที่ดูแลเพจ ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้ดูแลเพจเนาะ เขาก็จะ อิงตามความสนใจนี้แต่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าเงื่อนไขนี้เขาก็จะเห็นโฆษณาเราเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับง่ายๆสำหรับคนที่อาจจะเป็นเซลล์ขายรถเป็นเซลล์ขายพวกอินเทอร์เน็ตพวกแบรนด์ใหญ่ๆครับ AIS dtac TrueMove 3BB อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะใส่ความสนใจของแบรนด์ตรงข้ามเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ย search แล้วเจอตัว ตัวโฆษณาของเรานะครับเราจะได้ไปล้วงเอาข้อมูลของลูกค้าของคู่แข่งมาได้แถมไม่เจอคู่แข่งด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับฝากเข้ามากดติดตามนะครับ Channel Nattawut Puphet นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้คนกดไลค์เยอะนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูฟรีเนาะในอนาคตที่มีอัปเดต ช่องทางที่2นะครับก็จะเป็น Line @nattawut854 นะครับก็แอดมาได้แล้วก็ follow กันมาได้เลยนะครับเวลามีคลิปใหม่ก็จะ broadcast ให้ได้เรียนก่อนเพื่อนๆก็จะไม่ตกข่าวเวลามีคอร์สต่างๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆก็จะรู้ก่อนนะครับถัดมาก็จะเป็นแฟนเพจนะครับ Nattawut Puphet ชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดหรือว่า See First ด้วยเวลามีไลฟ์สดอัปเดตข้อมูลล่าสุดลงทะเบียนคอร์สก็จะที่หน้าแฟนเพจนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับเป็นชื่อภาษาไทยแบบนี้เฉยๆนะครับเข้ามาแล้วกด add friend ได้กดเป็นรายการโปรดหรือถ้าบางคนไม่กล้าก็กด follow เอาแล้วกันถ้าคนไหนได้เป็นเพื่อนเนี่ยก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์บางไลฟ์สไตล์ที่ผมไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเนาะเดี๋ยวยังไงก็ ถ้ามีเวลานะครับก็จะมาทำคลิปให้ดูฟรีกันเป็น EP ล่าสุดแล้วกันเดี๋ยวรอมันอัปเดตก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับสวัสดีครับ